ตามประสาแม่
วันนี้นะคะทุกคนเรามากันที่ The Musketeer นะคะ เขาจะเป็นทั้ง fitness ด้วยเป็น minizoo ด้วย แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ นี่เรามาถึงแล้วมาที่จอดรถที่จอดรถเยอะแยะเลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอะมาที่เนี่ยหลายรอบแหละ แต่ยังไม่เคยได้รีวิวเลย ที่นี่มันดีอย่างหนึ่งคือว่ามันก็อยู่ในกรุงเทพนะคะ คือมาจากบ้านเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็ไม่เสียค่าเข้าด้วย แล้วก็มีของกิน มีแบบว่า เอ่อ พวกอาหารไทยอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไอติมให้ลูกได้กินด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วมีเครื่องเล่นด้วย มีสัตว์นิดๆหน่อยๆให้ดูด้วย ก็คือเพลินอะ เนี่ย ใครมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แวะมาที่นี่ได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ นี่มีสไลเดอร์ด้วยนี่ วันนี้วันจันทร์ไม่มีคนเลย โอ้เล่นคนเดียวเลย โอ้โห โอ้โห ดูตรงนี้นะคะ มีไดโนเสาร์ มีคิงคองจระเข้ด้วย สไปเดอร์แมน อลังการมากนี่ ซูมเข้าไปให้ดู นี่ <laughs> อะไรลูก ทำให้หน่อย ไปแล้ว สไลเดอร์ดีกว่า อันนี้หมุนหมุน เอาไหน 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 อันนี้ดีกว่า นี่ ลองไปหมุนหมุนสิ เนี่ยเนี่ย สไลเดอร์เนี่ย หมุนหมุนเนี่ย ไม่เอา ไปไหนดี โอ้โอ้โอ้ ขึ้นได้ไหมน่ะ โอ้โห เล่นคนเดียวเลยมาถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ เอาหมุนไป หมุนไป ปื๊ด อุ้ย ฝนจะตกแล้ว นี่ ตรงนี้เป็นมุมที่ชอบมาก ให้ผู้ปกครองหรือเด็กก็ได้มานั่ง นี่ แต่ว่าอันใหญ่นี้สวิงไม่ได้ หิวใช่ปะ หิวใช่ไหม ก็เลยมากิน มากินนี่ สั่งเฟรนช์ฟราย สปาเกตตี้ แล้วก็ราดหน้า นี่ตรงนี้มีอะไร บอก บอกพี่ๆมีอะไรครับ มีนกด้วยใช่ไหม ตรงเนี้ย นั่งกินข้าวไปดูนกไป โอ้โห ดูดิ ชิลไหมเนี่ย
แล้วก็มีซอนด้านหน้าด้วย
มีซอสราดหน้าหม่าม้าสั่งราดหน้าไป นี่ มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งเลย แล้วก็มีอาหารคลีนด้วย เนี่ย มีอาหารคลีนด้วย ใครที่แบบทานคลีนก็มาได้นะคะ นี่ แต่ปกตินกจะร้องนะ ทุกทีนกเขาจะร้อง แต่สงสัยวันนี้อากาศเย็น มีแต่คนนี้ทำเสียงดังเนี่ย ดีนะไม่มีคนอื่น นกหลับกันหมดเลย ตลกมาก หลับปุ๋ยคอหักเลยอะ มาแล้วจานแรก จริงๆ original เขาจะเป็นเบคอนกระเทียมพริก แต่ว่าอันนี้เอาแค่เป็นเบคอน เอ้ย เอาแค่เป็น อันนี้เขาเรียกเบคอนหรืออะไร เหมือนแฮมกับกระเทียมผัด แล้วก็เขี่ยกระเทียมออก เพื่ออะไร
เทียมคืออะไร
เนี่ย garlic เนี่ย อันนี้เขาเรียกกระเทียม ที่มาเขี่ย อ่ะ ลองชิมดูสิ อ่ะ มาเขี่ยเสร็จแล้ว เป่าๆด้วยนะลูก ลองชิมก่อน เป่าๆก่อน เอาแมสออกอ่ะ ชิมสิ อือหือ แต่มาจำได้คราวที่แล้วกินก็อร่อยอยู่ แห้งๆ เพราะว่าเขาไม่อยากกินคาโบนาร่า อร่อยไหม อือหือ อือหือ ของแม่มาแล้ว เป็นราดหน้าฮ่องกงหมู เส้นนี้เส้นใหญ่ โอ้ น่ากิน เส้นนุ่มมากเลย เหนียวนุ่มมากๆเลย อือหือ
อืม
เฟรนช์ฟรายมาแล้ว enjoy มาก ฝนตกด้วย ดีนะนั่งกินอยู่ ฟ้าร้องฝนตกเลย เรากำลังเดินเข้ามาในโซนของสวนสัตว์แล้ว นี่ ตัวอะไรเนี่ย หนูมาดูดิ ฝนตก อือหือกลิ่น
ฟลามิงโก้
นี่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  ตัว
ฟลามิงโก้
นกอีก๋อย
นี่คือฟลามิงโก
ทำไมเป็นสีดำหนูอย่าเอานิ้วแหย่เข้าไปลูก
้ และและและตัวนู้นทำไมมีผมด้วยอ่ะตัวนู้นอ่ะ
<laughs> มีผม
ผม
มีผมด้วยเหรอ
มีผมด้วย
ว้ายติด นี่มีสนามบอลด้วยทุกทีเราจะเข้าไปเล่นแต่วันนี้น่าจะเล่นไม่ได้เพราะว่ามันเปียก ดีดิ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก หุย เวลาใส่หมวกไว้ลูกฝนตก
ได้เลยว่า
ดูเขาหลับหรือเปล่าน่ะ ดูดิ ทำไมกดไม่ได้ดูหุย ตัวเบลเลอร์เลย เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เข้าไปให้อาหารปลาอาหารเป็ดอะไรได้นะ นี่อันนี้เหมือนจิงโจ้แต่มันไม่ใช่จิงโจ้นะ ตัวเนี้ย อ่ะไปเดี๋ยวไปดูปลาก่อน เดินเข้ามาจนสุดเลย นี่
ตรงนี้ไม่ฝนตก
นี่ไงปลา
ไปไปมามาปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้โห ใหญ่มาก
ปลาใหญ่เลย
ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าตัวลูกอีก ใหญ่กว่าเราอีกมั้งเนี่ย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
โอ้โห
ปลาอะไรอ่ะ เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลูก ใหญ่สุดๆ
แล้วนู่นปลาอะไรอ่ะนู่น
โอ้โห เนี่ยเขามีบอกเนี่ยลูก ปลาแรดเผือกแรดเขี้ยว พลวง
มาม่าดูสินี่ปลาอะไร
ชะโด
ปลาอะไร
อะไรนะ ปลาช่อนอเมซอน อุ้ย เวลาตัวนี้เหมือนจระเข้มาก
ตัวไหน
เนี่ย ปากเขาเหมือนจระเข้มากเลย เหมือนไหม
ปลาเท้าหมาหมาหมา
ว้า ปากเหมือนมาม่าเหรอ
เนี่ย
ดูดิ เหมือนจระเข้เลยอ่ะ เนี่ย เป็นตู้ปลา มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนู้นอีกมุมหนึ่ง แต่น้ำก็จะแบบ เขียวๆนิดนึง นี่ วนดูรอบ
ปลากระเบน
โอ้ แต่ตรงนี้มองไม่เห็นนะ แสงมันสะท้อนอ่ะ อุ้ยเต่า
ตรงไหน
เนี่ยเต่า เห็นเปล่า เนี่ยหนูมายืนตรงนี้ดิ
ไม่
อุ้ยมีกวางด้วยนี่นา ตรงนู้นมีกวางด้วยนะ
มามาดูสิ
เออ หนูระวังตกนะลูก มีห่าน มีกวางด้วยนะนะยืน กวางยืนอยู่ นี่พี่กวาง พี่กวางมีสองตัวเนาะ นี่มีแต่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนวอมแบทหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัวใหญ่มากเลย จะไปให้อาหารปลาป่ะลูก <laughs> อันนี้ตัวอะไร อันนี้ห่าน
อันอันนี้เหมือน อันนี้เหมือน อะไร
ห่านมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกตัวอะไร
ฟลามิงโก้
แล้วดูเต่าเต่าไปเกาะขอนไม้
ฟลามิงโก้ มามาดูฟลามิงโก้เขาสิ
อันนี้ไม่ใช่ฟลามิงโก้มั้งลูก
ฟลามิงแล้วฟลามิงโก้ต้องเป็นยังไงอ่ะ
ฟลามิงโก้มันสีชมพูกับสีขาว อันนี้มันสีดำอ่ะ มันน่าจะเป็นเป็ดมากกว่าตัวเนี้ย มีปลากระเบนด้วย ดูดิ สามตัว โอ้โห สี อุ้ยมองเข้าไปลึกๆนั่นก็น่ากลัวนะเนี่ย ตัวเขาใหญ่มากเลยอะ ไปไหนอะลูก ปลาเดี๋ยวไปให้อาหารปลาดีกว่า
ไม่เอา
เนี่ยตัวเนี้ย เขาอุ้ยเขาทำอะไรอะ ตายละถ่ายช็อต
อุ้มดู อุ้มดูหน่อยได้ไหม
ถ่ายช็อต
อุ้มดูอุ้มดู
อุ้ยเขาอุ้ยกระเป๋าหน้าท้องเหรอ
อุ้มอ่ะอยากอุ้มดูอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง กระเป๋าหน้าท้อง เขามีกระเป๋าหน้าท้องนะเห็นไหมเขาเปิดมานั่นน่ะนะ
ดูสิเต่าอ่ะ
เฮ้ย เขาเอาปากเข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องเขาอะ ว้าย อุ้ยเต่าตัวใหญ่มากคิดดูดิ ตัวเท่ากันเลยเนี่ย ตัวใหญ่มาก นู่นฟลามิงโก้อยู่นู่น นู่นนู่นฟลามิงโก้นู่นนะสีขาวๆเห็นไหมนู่นเลย เห็นไหม
เห็น
ตรงนี้เขาจะมีอาหารปลาจำหน่ายด้วยนะคะ ยี่สิบบาท เราจะเอาสองขวดนะ แล้วก็ใส่ สี่สิบบาท ลงไปในกล่อง แล้วก็ ค่อยหยิบออกมา เวลาอะ ละอะ อันหนึ่ง อ่ะเอาอีกหนึ่ง สอง อ่ะ ได้ครบแล้วสองขวด โอเค อาหารปลา ปลาไปให้อาหารปลากัน แล้วเราก็เข้าตรงนี้ อุ้ย อุ้ย ทำไมตัวนี้มันใหม่ ดูดิ
ฮัลโหล
ไปฮัลโหลเขาอีก อ่ะไป หนูอย่าเดินไปใกล้สระมากนะลูก เพราะว่า เดี๋ยวจะตกลงไป หรือจะไปให้บนศาลา ไอ้ตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาตามมาเลย ขึ้นมาให้บนนี้ไหม เออ อ่ะป่ะ อ่ะหนูรอมาก่อน อ่ะ หนูเดินนะคะ เปิดแล้วก็ต้องปิดให้เขาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็ดมันเข้ามา อืม อ่ะปลาให้ ให้ตรงนี้ดีกว่าไหมลูกตรงเนี้ยอยู่เยอะ เอาไหมฝั่งนี้เขาอยู่เยอะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีใครอยู่ มา นี่เนี่ยฟลามิงโก้เนี่ย
ขอขอให้ฟามิงโก้หน่อยได้ไหม
โอ้โหฟลามิงโก้เขาอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ
ลาลาเดินไปเลย
ไม่ใช่หนูต้องเคาะเคาะลงไปเลย ไม่ใช่อย่างนี้ ทำอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวปลามายัง
อืม
อ่ะทำไมไม่มีปลาเลยล่ะ เอาเป็ดเป็ด สงสัยให้อาหารเป็ดแทนไหมนี่ดูเป็ดดิ เป็ดเขาว่ายมาแต่ไกลเลยอ่ะ
แป๊บ
เออ เอาให้เขาเร็ว เนี่ยมากันใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยมากันแล้วเนี่ย
โอ้
อุ้ยไอตัวไอตัวนั้นมาแล้ว นี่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  ตัวอะไรอ่ะ น่ารักเชียวนี่นี่เป็ดมากินใหญ่เลยเนี่ย
เป็ด
มีทั้งปลาทั้งเป็ด
มีสามท่อ เป็ด
เออ
มีสี่ท่อเป็นคน
อ่ะหนูเอาโยนไปเลย เนี่ยเขามากันใหญ่เหรอลูก เออ โยนไปเลย โยนให้เขาเลยลูก เนี่ยเขามารอ โอ้โห มากันใหญ่แล้วเนี่ย โยนไปเลย แล้วก็จะมีพวกเต่าโตอะไรมากินด้วย
นี่มันขยะนี่
ขยะเหรอ ใครทิ้งขยะ
น้องอิง
อ้าว เนี่ยมากันใหญ่เลย
มาม่าดูนู่นที่
ดูไอ้ตัวนี้ที่มันตลกมากเลยอะดูดิ
ใช่
ยืน ยืนแช่น้ำโหเย็นสบายเลย ตลกมาก อ่ะให้เขา ให้เขาไปเลย อืม
มานะ
เออ นั่นแหละ เอาให้เขาเลยลูกเขารออยู่ เร็วเดี๋ยวเขากลับบ้านนะ
อะไร อะไรอยู่หรอ
อืม
น้องก็คือ
นี่เขามีป้ายเตือนไว้นะคะ ว่าห้ามให้อาหารหรือขนมอื่นๆ ให้ได้เฉพาะอาหารปลาของที่นี่เท่านั้นนะ นี่เราก็ทำถูกต้องแล้ว เราซื้อแต่อาหารปลาจากที่นี่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาตัวใหญ่มาก ว้ายปลาตัวใหญ่มาก เออ นั่นแหละให้เขาไปเผื่อเขาขึ้นมากิน อู้ดูปาก ดูปากปลาสิ โอ้ตายแล้ว ปากใหญ่มาก โอ้ตายแล้ว ปากกว้างมาก ดูดิ ให้เขาให้เขาลูกให้เขาเร็วๆเขารอกินอยู่หนู